ลุงเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ทามระวังเราต้องทำงานเราต้องไปทำงานทำ ทามรถเรา พี่ไม่ชนพี่หนูขอร้องรถเราพี่ทาม พี่ทามไม่เอารถเราพี่ทาม โอ้ยพี่ทามใจเย็น พี่ทาม
ลุงอะไร ลุงเป็นอะไรอ่ะ
พี่ทาม
ฮะ
โอ้ยพี่ทามระวังเราต้องทำงานเราต้องไปทำงานทำเราต้องไปทำงานทำขอ หนูขอทำหนูขอ โอ้ย พี่ทามหยุดพี่ทาม
ไปไป
โอ้ย ทาม
ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
ไป คันไหนเธอ คันไหน พี่ขอทางหน่อยพี่ใส่ พี่ระวังพอแล้ว เธออย่าไปต่อยมัน ชนแล้วหนีพี่ ชนแล้วหนี พี่ทามพี่ทามพอแล้ว พี่ระวังโดนรถคนอื่น พี่ทามพอแล้วพี่ทามมอเตอร์ไซค์พี่ทาม พี่ทามพี่ทามพอพี่ทามพอหนูขอ ชนแล้วหนี พี่ทามรถเรา พี่ทามบ้านมันหรือเปล่า พี่ทามพอเราไปทำงานพี่ เราต้องแจ้งความพี่ โอ้ย พี่ทามเราแซงไม่ได้มีรถ
คนมากเลย
พี่ไม่ชนพี่หนูขอร้องรถเราพี่ทาม พี่ทามไม่เอารถเราพี่ทาม พี่ทามรถเรา พี่ทามรถเรา